สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ออกมารับผิดชอบเถอะ เพื่อไทยบี้ประยุทธ์ ขาดสำนึก ทำร้ายม็อบ ย้ำ กระสุนไม่มีขา วิ่งเองไม่ได้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม แจงสภา คุมม็อบ 14 พฤศจิกายน ตามหลักสากล ย้ำ ตำรวจตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว ยันคุมม็อบตามหลักสากลด้านประเดิมชัย บี้บิ๊กตู่ ลาออกรับผิดชอบ เจ้าหน้าที่ใช้กระสุนยางยิงสูงกว่าเอว สส.เชียงใหม่เพื่อไทย หารือที่ประชุมสภา ทวงถามนายก รับผิดชอบเหตุกระสุนยิงใส่ม็อบ 14 พฤศจิกายน ซัดจะอยู่แบบขาดสำนึกไม่ได้ บี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว. ยับยั้งการยุบห้องสมุด คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พลเอกชัยชาญ ช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะผู้ที่ได้รับมอบหมายจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ชี้แจงกระทู้ถามสดของประเดิมชัย บุญช่วยเหลือ สส.กรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย ต่อเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้ชุมนุมทางการเมืองในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยประเดิมชัยได้ตั้งข้อสังเกตว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเป็นไปตามมาตรฐานสากลจริงหรือไม่ เพราะพบว่ากลุ่มผู้ชุมนุมถูกทำร้ายจนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตและทรัพย์สินเสียหาย รวมถึงกรณีประชาชนได้รับผลกระทบยังไม่ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลแต่อย่างใด ด้านพลเอกชัยชาญระบุว่ารัฐบาลตระหนักเป็นอย่างดีว่าบุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพที่จะชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธตามกรอบรัฐธรรมนูญพร้อมย้ำว่ารัฐบาลได้กำชับให้การควบคุมการชุมนุมเป็นไปตามหลักสากลอย่างไรก็ดีในบางการชุมนุมพบว่าไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบเนื่องจากพบการทำร้ายเจ้าหน้าที่ทำลายทรัพย์สินหรือสร้างสถานการณ์ซึ่งเจ้าหน้าที่พยายามอดทนอดกลั้นหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและดำเนินการตามขั้นตอนปฏิบัติดูแลผู้ชุมนุมอย่างเหมาะสมในแต่ละเหตุการณ์เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมสาธารณะและหลักสากล สำหรับการเยียวยาความเสียหายต่างๆนั้นในส่วนของการชุมนุมที่แฟลตดินแดงที่ประชาชนบริเวณดังกล่าวได้รับผลกระทบทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจช่วยซ่อมแซมทรัพย์สินที่เสียหายและปรับวิธีทำงานเพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ลงและสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนในเรื่องการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ส่วนผู้ชุมนุมที่ได้รับบาดเจ็บนั้นก็สามารถใช้สิทธิเรียกร้องค่าเสียหายตามกฎหมายได้จากนั้นประเดิมชัยได้อภิปรายด้วยว่าการชุมนุมวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมาบริเวณแยกปทุมวันพบว่าเจ้าหน้าที่มีการใช้กระสุนยางยิงใส่ประชาชนในจุดที่สูงกว่าเอวไม่เป็นไปตามหลักสากลที่ให้ยิงต่ำกว่าเอวมีการใช้กระบองไล่ฟาดผู้ชุมนุมเหมือนเจตนาให้เกิดความเสียหายกับผู้ชุมนุมการอ้างว่าผู้ชุมนุมใช้ความรุนแรงและหลายเหตุการณ์มีความเสียหายเกิดขึ้นตนขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นและพิจารณาคืนความสุขให้ประชาชนด้วยการลาออกพลเอกชัยชาญจึงชี้แจงว่าเหตุการณ์ชุมนุมวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงโดยเร่งด่วนถึงการบาดเจ็บของผู้ชุมนุมและให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายแล้วอย่างไรก็ตามจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ในวันนั้นพบว่ากลุ่มผู้ชุมนุมได้กรูเข้ามายังแนวตั้งรับของเจ้าหน้าที่ตำรวจและเกิดเสียงวัตถุคล้ายระเบิดดังขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่ต้องถอยร่นเข้าไปภายในโรงพยาบาลตำรวจพร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีการใช้อาวุธร้ายแรงในทุกการปฏิบัติการควบคุมฝูงชนของเจ้าหน้าที่และทุกหน่วยงานยินดีรับฟังข้อเสนอของผู้ชุมนุม ด้านทัศนีย์ บูรณุปกรณ์ สส.เชียงใหม่พรรคเพื่อไทยหารือต่อที่ประชุมสภาถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงการชุมนุมที่กลุ่มประชาชนไปชุมนุมเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนมีประชาชนได้รับบาดเจ็บจากกระสุนไม่ทราบฝ่ายจึงอยากให้นายกรัฐมนตรีตรวจสอบว่าใครเป็นคนสั่งการท่านนายกคะกระสุนไม่มีขาวิ่งเองไม่ได้นะคะท่านทัศนีย์ระบุและกล่าวว่าอยากให้นายกออกมารับผิดชอบในฐานะผู้นำประเทศต่อจากนี้จะไม่ทำร้ายผู้เห็นต่างอีกท่านออกมารับผิดชอบเถอะค่ะท่านจะอยู่อย่างขาดสามัญสำนึกอย่างนี้ไม่ได้ดิฉันหวังว่าจะได้รับคำตอบจากนายกโดยเร็วที่สุด ทัศนียังระบุในการหารือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.เรื่องผู้บริหารคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตัดสินใจยุบห้องสมุดคณะสังคมศาสตร์ โดยไม่มีการสอบถามความเห็นนักศึกษา คณาจารย์ ห้องสมุดเป็นทรัพยากรที่ใช้ในการเรียนการสอนที่สำคัญ อาจเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง เป็นการกระทำกึ่งเผด็จการไม่สอบถามผู้เกี่ยวข้อง เหมือนไม่เป็นประชาธิปไตย ขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ยับยั้งการเลิกใช้ห้องสมุดของคณะสังคมศาสตร์ และเรียกคืนสมุดทั้งหมดกลับคืนมา ขอให้ผู้บริหารคณะสอบถามนักศึกษา คณาจารย์ ให้ได้ข้อยุติไม่บานปลายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ